สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru Pump ก็พานักเรียนนะครับมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับโดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บล็อกคำสั่ง Look ครับนะ เรายังอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน โดยบล็อกคำสั่ง Look เนี่ยนะครับเราเรียนเป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะครับนะสำหรับบล็อกคำสั่ง Look เนาะโดยวันนี้นะครับ Kru Pump จะพานักเรียนนะครับไปเรียนรู้บล็อกคำสั่ง Look ทีละบล็อกครับว่าแต่ละบล็อกนะครับมีวิธีการใช้งานอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรและสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างไรนะครับเดี๋ยว Kru Pump จะพานักเรียนไปเรียนในโปรแกรม Scratch ของจริงกันเลย ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ อ่าครับคราวนี้นะครับเรามาดูในกลุ่มบล็อก Look กันบ้างครับกลุ่มบล็อก Look คือกลุ่มบล็อกที่สองนะครับโดยจะมีสีประจำกลุ่มบล็อกคือสีม่วงนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูทีละบล็อกคำสั่งกันครับว่าแต่ละบล็อกมีหน้าที่อย่างไรและมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ เริ่มที่บล็อกที่หนึ่งครับเอาเมาส์นะครับไปคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมาใส่ตรงกลางนะครับในช่องของการเขียนโค้ดนะบล็อกแรกคือบล็อก say จุดจุดจุด for จุดจุดจุด second นะครับตรงวงรีสีขาวด้านในนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นข้อความได้นะครับเปลี่ยนตัวเลขได้นะยกตัวอย่างนะครับ Kru Pump คลิกแล้วก็ลบครับ พิมพ์คำว่าสวัสดี อ่า ส่วนตัวเลขข้างหลังนะครับเป็นจำนวนของวินาทีที่ต้องการให้ข้อความนี้แสดงนะครับว่าให้แสดงกี่วินาทีและเดี๋ยวจะหายไปนะครับคราวนี้วิธีการทดลองก็คือการคลิกครับคลิกไปที่บล็อกนั้นเลย พอคลิกปุ๊บ อ่าก็จะแสดงค้างไว้สองวินาทีนะครับแล้วก็จะหายไปนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นนะครับข้อความที่เราต้องการได้เลยนะครับนักเรียนจะต้องการให้มันพูดอะไรตัวละครตัวนี้พูดอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนั่นเองนะครับ อ่าวิธีการลบก็คือคลิกซ้ายค้างครับแล้วลากไปไว้ในช่องของปุ่มบล็อกปล่อยปุ๊บจะหายไปเลยนั่นเองนะครับ ไปดูบล็อกที่สองครับบล็อกที่สองคือบล็อก say ครับ say จุดจุดจุด จะมีลักษณะเหมือนกับบล็อกด้านบนเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะไม่มีการหน่วงเวลานะครับหรือไม่มีการแสดงค้างเป็นวินาทีที่เรากำหนด นะครับบล็อกนี้จะแสดงตลอด จนกว่าจะมีการเปลี่ยน action หรือว่าการเปลี่ยนการกระทำนะครับ Kru Pump นะครับใช้คำว่า say hello พอคลิกปุ๊บจะขึ้นคำว่า hello ยาวเลยครับ อ่า เราจะหยุดการทำงานก็ต่อเมื่อไปคลิกที่ปุ่มสีแดงด้านบนนะครับ ปุ่ม stop ด้านบนเนี่ยนะครับพอคลิกปุ๊บจะหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับ นี่คือบล็อกที่สองนะ ไปดูบล็อกที่สามครับบล็อกที่สามบล็อก think ครับ think จุดจุดจุด for จุดจุดจุด second จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของบล็อกนะครับ จะเหมือนกับบล็อก say ด้านบนเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นความคิดนะครับนักเรียนลองดูความแตกต่างนะครับของการทำงานในแต่ละบล็อกให้ดีนะครับ ว่าอย่างบล็อก say จะขึ้นแบบไหนบล็อก think จะขึ้นแบบไหนนะครับอ่ะสมมติอันนี้ Kru Pump นะครับ ให้แมวตัวนี้คิดว่าอืมสองวินาที ดูนะครับปุ๊บอ่าแล้วก็จะหายไป จะสังเกตได้ว่าบล็อก say กับบล็อก think จะแตกต่างกันที่ว่าบล็อก think นะครับ การคิดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นวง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 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนเวลาเราคิดก็จะเป็นก้อนเมฆจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะหายไป ส่วนบล็อก say เนี่ยจะเป็นบล็อกของคำพูดและชี้ลงมาที่ตัวละครตรงนั้นเลยนะครับ จะมีความแตกต่างกันตรงนี้เนาะอ่าตรงความคิดตรงนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ตามที่นักเรียนต้องการเลยเช่นกันนะครับ คลิกครับ แล้วก็ลบพิมพ์ใหม่ได้เลยนะครับ อ่า ต่อมาไปดูบล็อกที่สี่ครับ บล็อกที่สี่ก็ think เหมือนกันครับ อันนี้ think ยาวๆเลยครับ คิดตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่มีการย่อหรือไม่มีการกำหนดเวลาว่าให้คิดกี่วินาทีกี่วินาที อันนี้คิดยาวๆเลยครับ อย่าหยุดการทำงานก็ต่อเมื่อมีการทำ action ต่อไปนั่นเองนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่เลยคิดยาวๆไปเลยครับ นะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นจุดกลมๆกลมๆนะครับ ชี้ขึ้นไปด้านบน อันนี้คือเครื่องหมายของความคิดนะครับ อ่า พอเรากด stop เสร็จปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ อ่า คราวนี้ Kru Pump ให้ดูข้อแตกต่างนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น say นะครับ ความแตกต่างของ say กับ think อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะไม่ใช่จุดวงกลมแล้ว จะเป็นลูกศรชี้ลงมาเลยนะครับ จะเป็นแนวสามเหลี่ยมชี้มาที่ตัวละครเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างบล็อก say กับบล็อก think นะครับ คราวนี้ไปดูบล็อกต่อไปครับ บล็อกที่ห้าครับ Switch Costume to อ่า Costume หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือการเปลี่ยนชุดตัวละครนะครับ ในตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะครับ จะมี costume ที่เป็น action ต่อๆไปนะครับนะวิธีการดูนะครับให้นักเรียนลากเมาส์ไปคลิกตรง costume ครับ อ่า นี่จะเป็น costume ที่หนึ่ง อันนี้จะเป็น costume ที่สองนะครับ นะ เราสามารถเพิ่ม costume เข้าไปได้นะครับ ตัวละครก็จะมี action การทำงานบางทีก็จะมีหลาย costume อยู่นะครับ อ่ะคราวนี้กลับไปที่เมนูโค้ดครับ อันนี้ก็ switch costume to costume หนึ่งก็คือเปลี่ยน action ไปที่ action ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าชุดที่หนึ่ง อันนี้ก็คือการเปลี่ยนชุดนะครับ ไปชุดที่หนึ่งนะครับ ถ้าจะไปชุดที่สองหรือว่า Action ที่สองของตัวละครก็เปลี่ยนเป็น costume สอง อ่าก็จะเปลี่ยนอ่าเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็น costume ที่สองละ อ่าจะกลับมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งก็เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นหนึ่งก็คลิกก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งอ่านะครับอ่านี่เรายังพูดอยู่เลยเรากดออกไปก่อนนะครับ ต่อมาครับ บล็อกที่หกครับ next costume next costume ก็คือจะเปลี่ยนอัตโนมัติครับจะไม่มีการกำหนด costume ว่า costume ที่หนึ่ง costume ที่สองนะครับก็จะมีการเปลี่ยน action นะครับ นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับสลับไปสลับมาถ้ามีสาม costume ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเรื่อยๆอย่างแมวสีส้มตัวนี้มีสอง costume นะครับก็เปลี่ยนสอง costume อย่างนี้ครับคลิกหนึ่งครั้งก็ไปรีหนึ่งคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับนี่คือการเปลี่ยน costume นะครับโดยใช้โค้ดหรือบล็อก costume นั่นเองนะครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องไปกำหนดว่าจะให้เป็น costume ที่หนึ่งหรือ costume ที่สองนะครับ อ่าบล็อกที่หกผ่านนะครับต่อมาครับ switch backdrop to backdrop หนึ่ง สอง สาม อ่าคราวนี้ backdrop อยู่ตรงไหน backdrop ก็คือพื้นหลังสีขาวนี่แหละครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะทำงานเกี่ยวกับ backdrop นะครับให้นักเรียนไปคลิกที่นี่ครับเมนู stage ครับ คลิกตรงนี้ครับให้เมนู stage เป็นสีฟ้านะครับนักเรียนจะสังเกตว่าบล็อกจะหายไปส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า โดยบล็อก look เนี่ยนะครับหรือบล็อกคำสั่ง ของกลุ่ม look เนี่ยนะครับจะมีการทำงานสองส่วนคือ เป็นบล็อก look ของตัวละครและบล็อก look ของ stage นะครับยกตัวอย่างนะถ้าเป็น switch backdrop to อ่าเนี่ยบล็อกนี้นะครับ switch backdrop to จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับพื้นหลังครับหรือว่า stage ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับนักเรียนสามารถทำการเปลี่ยน backdrop ได้นะครับวิธีการเพิ่ม backdrop ทำยังไงครับคลิกไปที่ด้านล่างครับนี่ choose to a backdrop ครับ และเพิ่ม backdrop ที่นักเรียนต้องการนะครับอ่าสมมติ Kru_Pump เพิ่มเป็นอันนี้ ก็คลิกเลือกไป คราวนี้เวลาเราจะไปดูว่าอันไหนคือ backdrop ที่หนึ่ง backdrop ที่สองเลื่อนไปเมนูด้านบนข้างๆโค้ดเหมือนเดิมครับจากเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวละครจะเป็น costume นะครับแต่อันนี้เป็น backdrop นะครับนะเปลี่ยนเป็น backdrop ก็คือพื้นหลังเราคลิกไปครับ นี่แหละครับ backdrop จะมีสอง backdrop คือ backdrop ที่หนึ่ง backdrop สีขาวล้วน backdrop ที่สองนะครับ backdrop ทะเลนะครับอ่ะอันนี้คือ backdrop ที่หนึ่งและสองคราวนี้กลับมาดูที่บล็อกโค้ดครับ switch backdrop to backdrop หนึ่งอ่าถ้าเราคลิกเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะได้เป็นพื้นหลังทะเลหรือพื้นหลังขาวครับ อ่าถูกต้องนะครับเป็นพื้นหลังขาวครับเพราะ backdrop หนึ่งก็คือพื้นหลังขาว ถ้าต้องการกำหนดให้เป็นทะเลต้องกำหนดตรงนี้เป็น backdrop สองนะครับ backdrop สองหรือว่าใช้คำว่า next backdrop ก็ได้ นะครับ next backdrop อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ เนาะ ต่อมาครับบล็อกต่อมา Switch Backdrop to Backdrop หนึ่ง and Wall อ่าอันนี้คือการเปลี่ยนพื้นหลังและก็รอนะครับ การกำหนดตัว backdrop ตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับ backdrop ที่หนึ่งอันนี้คือชื่อของ backdrop นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น backdrop ที่สองก็เปลี่ยนเป็น next backdrop และคลิกครับอ่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น backdrop ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าโอเคไหมครับ บล็อกต่อไปครับ next backdrop ครับ next backdrop ก็คือเปลี่ยนพื้นหลังต่อไปเลยครับ แล้วก็จะสลับไปเรื่อยครับ มีกี่พื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ถ้าเจอบล็อกนี้ซ้อนกันอยู่ด้านในนะอ่าไปดูบล็อกต่อไปครับ Change Color Effect by Change Color Effect คือการเปลี่ยนสีครับ การเปลี่ยนสีของฉากการเปลี่ยนสีของตัวละครนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบล็อกนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการทำเกมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว Kru_Pump จะไปสอนเสริมนะครับในชั้นต่อๆไปละกันนะครับนะให้นักเรียนรู้ก่อนว่าบล็อกนี้คือบล็อกของการเปลี่ยนสีนะครับ ต่อมาครับ set color effect to นะครับ set color ก็คือการกำหนดสีเริ่มต้นครับ สีเริ่มต้นของตัวละครจะอยู่ที่ศูนย์นะครับ สีเริ่มต้นของพื้นหลังก็จะอยู่ที่ศูนย์ถ้าสมมุตินักเรียนใช้ change color ไปแล้วนะครับ นักเรียนก็มีการเซตกลับก็ได้นะครับ เป็นการเซตกลับก็คือเซตให้เอฟเฟกของสีเนี่ยกลับมาอยู่ที่ศูนย์นะในกรณีที่นักเรียนใช้บล็อกตัวนี้ไปแล้วนี่ตัวบนนะ ถ้าใช้บล็อกตัวบนไปแล้วต้องการจะเซตกลับให้ใช้คำว่า set color effect to นะครับอ่าหรือถ้าง่ายๆเลยนะครับนะถ้าง่ายๆเลยต้องการจะล้างค่าทั้งหมดใช้บล็อกต่อไปครับบล็อกต่อไปนี้คือบล็อก Clear Graphic Effect ครับ Clear Graphic Effect คือการล้างค่าทั้งหมดของกราฟิกครับนะจะลบค่าทั้งหมดของกราฟิกที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะก็จะเป็นสูงสุดสู่สามัญเลยนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูบล็อกต่อไปของกลุ่มบล็อก Look ครับคราวนี้ Kru_Pump ขออนุญาตกลับมาที่ตัวละครนะครับ ก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตัวละครให้มีกรอบสีฟ้า เราจะมีบล็อกที่ยังไม่ได้เรียนกันเมื่อสักครู่อีกสี่บล็อกนะครับอ่าบล็อกแรกคือบล็อกนี้ครับ Change Size by Change Size by ก็คือการเปลี่ยนขนาดของตัวละครครับ Change Size by สิบ ก็จะเพิ่มขนาดของตัวละครไปทีละสิบครับอ่าตัวละครก็จะใหญ่ขึ้นนะครับอ่า การเปลี่ยนแปลงดูตรงไหนครับ ดูตรงไซส์ครับ นี่ตรงไซส์ถ้าเราเพิ่มทีละสิบอันนี้ร้อยแปดสิบนะครับ กดหนึ่งครั้งร้อยเก้าสิบกดอีกครั้งสองร้อยอันนี้คือการเพิ่มขนาดของตัวละคร นะครับ อ่าไปดูบล็อกต่อไปครับ set size to หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ใช้ในการ set size กลับสู่สภาวะปกตินะครับนะหรือว่าค่า default ของ ขนาดตัวละครตัวนั้นนะครับ พอ Kru Pump ใช้บอกว่า set size to หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คลิกปุ๊บ ตัวละครจะกลับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ บล็อกต่อมาครับสองบล็อกสุดท้ายนะครับ ก็คือบล็อกโชว์ และบล็อก hide อ่า Kru Pump เอามาอธิบายพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ บล็อกโชว์และบล็อก hide นะครับ ก็คือการแสดงและการซ่อนครับ ถ้าเราใช้บล็อก hide ปุ๊บตัวละครจะหาย แต่ถ้าต้องการให้ตัวละครกลับมาให้เอาบล็อกโชว์มาใช้ครับปุ๊บ บล็อกโชว์จะมา ทั้งหมดนี้นะครับก็คือกลุ่มบล็อก Look นะครับที่มีบล็อกอยู่ด้านในหลาย ๆ บล็อกนะครับ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานบล็อก Look ในแต่ละบล็อกนะครับ แล้วก็ได้เห็นถึงวิธีการใช้งานได้เห็นถึง ความสามารถของบล็อกคำสั่งนะครับ ในแต่ละบล็อกว่าบล็อกคำสั่งแต่ละบล็อกมีหน้าที่การทำงานอย่างไรนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเอา ความสามารถของบล็อกต่างๆนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อให้แอนิเมชันหรือว่าตัวละครหรือว่าการ์ตูนของเราที่เราจะสร้างเนี่ยสำเร็จ ลุล่วงตามวัตถุประสงค์หรือตามที่นักเรียนต้องการได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kru Pump นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดกลุ่มบล็อก Look นะครับนะเป็นแบบฝึกหัดที่สองของกลุ่มบล็อก Look เนี่ยนะครับ มาให้นักเรียนได้ทำนะครับ โดย Kru Pump ได้จัดทำเป็นเล่มพร้อมแจกให้กับนักเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถเปิดนะครับแบบฝึกหัดกลุ่มบล็อก Look นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่สองนะของกลุ่มบล็อก Look นะจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง คำสั่งของกลุ่มบล็อกให้ได้ตามคำสั่งที่ Kru Pump กำหนดให้ด้านบนนะครับ ลองเปิดดูใน แบบฝึกหัดที่ Kru Pump แจกไปให้นะครับนะในวิชาวิทยาการคำนวณนะอ่าแล้วก็ดูศึกษาคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้อง นะครับ สุดท้ายนะครับ Kru Pump ก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ